ตอนที่สองร้อยสามสิบห้าคุณลุงผู้อ่อนโยน คุณแน่ใจนะเย่หลิงเฟิงถามพลางขมวดคิ้วก่อนจะยื่นโทรศัพท์ไปตรงหน้าของอัญญาเพื่อให้เธอมองเห็นได้ชัดยิ่งขึ้น แน่ใจสิอัญญาพยักหน้าอย่างจริงๆฉันเพิ่งเห็นเขาเมื่อไม่นานมานี้เองตอนที่ฉันออกไปสู้เออฉันหมายถึงเจอระหว่างทางที่ฉันออกไปเดินเล่นหน้าแต่ดูเหมือนว่าบนร่างกายของเขาจะมีประกายแสงสีทองที่สว่างจ้าอยู่และพวกเราก็ไม่กล้าที่จะเข้าใกล้เขาด้วย แสงสีทองแสงแห่งบุญกุศลหรือเปล่า โจโจขยับหูเล็กๆของเธอหนูน้อยดึงแขนเสื้อของเย่หลิงเฟิงก่อนจะเขย่งปลายเท้าเธอพยายามยืดคอให้สูงขึ้น แต่ก็ยังมองไม่เห็นโทรศัพท์ของเย่หลิงเฟิงหนูน้อยจึงพูดอย่างร้อนใจว่าคุณลุงปากไม่ดีขอหนูดูด้วยได้ไหม เมื่อเห็นว่าหนูน้อยยื่นมือมาทางเขาเย่หลิงเฟิงจึงพูดแซวว่าเรียกพ่อก่อนสิแล้วจะให้ดู ก่อนที่โจโจจะได้พูดอัญญาก็ตีเขา แม้ว่ามือของเธอจะไม่สามารถสัมผัสตัวเขาได้แต่เขาก็ยังรู้สึกได้ถึงลมที่เยือกเย็นพัดผ่านเขาไป เธอมองเขาอย่างอ่อนโยนแต่กลับเป็นคำพูดที่มีบางอย่างแอบแฝงอยู่ที่รักนี่คุณไม่อยากมีลูกสาวแล้วจริงๆใช่ไหม ถ้าหากเธอมีพ่อแบบนี้เธอคงจะไม่อยากมีพ่อหรอก เธอรู้แล้วว่าทำไมโจโจถึงไม่ยอมรับเขาเป็นพ่อสักที ก็ดูเขาทำสิ เย่หลิงเฟิงลูบจมูกของตัวเองอย่างเก้อเขินเขาเม้มริมฝีปากแล้วกระแอมเบาๆเมื่อกี้นี้เขาตื่นเต้นจนลืมไปเลยว่าเขาไม่สามารถใช้ข้อแลกเปลี่ยนเพื่อทำให้โจโจเรียกเขาว่าพ่อได้ คราวนี้เขาจำขึ้นใจแล้ว จากนั้นเขาก็ยื่นโทรศัพท์ไปให้เธอดูเดิมทีเขาคิดว่าเธอคงแค่อยากรู้อยากเห็นตามประสาเด็กทั่วไปแต่โจโจกลับพูดขึ้นว่าเอ๊ะหนูรู้จักคุณลุงคนนี้ด้วย อะไรนะ รูม่านตาของเย่หลิงเฟิงหดตัวลงเล็กน้อยแม้แต่ฉินเลี่ยเองก็ยังมีสีหน้าที่ดูสงสัยเขาจึงเดินเข้าไปดูบ้างเขามั่นใจว่าตนเองนั้นไม่รู้จักกับชายในรูปทว่าดูจากรูปก็พอจะดูออกว่าผู้ชายคนนั้นไม่ใช่คนธรรมดา อัญญาเป็นร่างวิญญาณเธอเคยพบเจอเขาในละแวกนี้ก็ยังถือว่าสมเหตุสมผลแต่สังคมของโจโจไม่ได้กว้างขนาดนั้นเธอจะรู้จักฉีโม่ได้อย่างไรกัน เย่หลิงเฟิงย่อตัวลงมาอยู่ในระดับสายของโจโจก่อนจะถามเธอว่าโจโจหนูรู้จักเขาได้อย่างไร ก็คุณลุงอ่อนโยนคนนั้นไงโจโจกระพริบตาเธอถอดสร้อยที่สวมไว้ออกมาแล้วชี้ไปยังเขี้ยวหมาป่าที่ห้อยอยู่บนสร้อยเส้นนั้นนี่เป็นของที่คุณลุงอ่อนโยนให้หนูมา เย่หลิงเฟิงจำได้แล้วเขาจึงถามด้วยความสงสัยว่าแต่หนูบอกว่าคนที่ให้หนูมาเป็นคุณลุงที่มีนิสัยอ่อนโยนไม่ใช่หรือ ใช่ค่ะโจโจพยักหน้าเธอชี้ไปที่ฉีโม่ซึ่งมีใบหน้าที่เย็นชาบนหน้าจอโทรศัพท์แล้วพูดขึ้นว่าคุณลุงคนนี้มีนิสัยอ่อนโยนมาก เย่หลิงเฟิง สีหน้าของเขาดูแปลกไปเล็กน้อยก่อนจะมองไปทางฉินเลี่ยและพูดเบาๆว่านายเคยพาโจโจไปวัดสายตาบ้างหรือเปล่า ฉีโม่เป็นคนอ่อนโยนอย่างนั้นหรือใครบอกว่าเขาอ่อนโยนคงต้องตาบอดไปแล้วแน่ๆหรือต่อให้ตาบอดก็ไม่ควรพูดคำพูดที่อุกอาจแบบนี้ออกมา เมื่อได้ยินสิ่งที่เขาต้องการจะสื่อโจโจก็ขมวดคิ้วอย่างไม่พอใจหนูน้อยไม่รู้จะพิสูจน์คำพูดของตัวเองอย่างไรจึงกระทืบเท้าอย่างหงุดหงิดแต่คุณลุงคนนี้อ่อนโยนมากจริงๆนะ ฟูกเย่หลิงเฟิงกลั้นไม่อยู่เขาจึงหัวเราะออกมา ขณะที่เขาหัวเราะอยู่นั้นก็รู้สึกได้ถึงสิ่งผิดปกติบางอย่างและเมื่อหันไปมองก็พบว่าโจโจกำลังทำแก้มป่องเธอกลอกตามองเขาก่อนจะคำรามออกมาคุณลุงหัวเราะเยาะหนูหรือ เมื่อพูดจบหนูน้อยก็มองด้วยความโมโหก่อนจะหันกลับไปและเข้าไปอยู่ในอ้อมแขนของฉินเลี่ย ฉินเลี่ยอุ้มเธอขึ้นมาและลูบหลังของเธอพลางปลอบใจเธอเบาๆอันหยาที่อยู่ข้างๆขมวดคิ้วอย่างเอือมระอาตอนนี้เธอเองก็รู้สึกไม่อยากคุยกับเขาเช่นกัน และในตอนนี้เธอก็รู้ว่าตัวเองนั้นมีความสามารถในการดูดวงด้วยเช่นกัน เพราะเมื่อครู่นี้ที่เธอเพิ่งพูดไปว่าหากเขาต้องการให้ลูกสาวยอมรับเขาเป็นพ่อเฮอรอชาติหน้าเธอ กว่าเย่หลิงเฟิงจะรู้ตัวว่าตัวเองพูดผิดไปโจโจก็ฝังใบหน้าเล็กๆของเธอไว้ในอ้อมกอดของฉินเลี่ยโดยไม่ยอมหันมามองเขาแล้ว เขาลูบจมูกตัวเองอย่างงุ่มง่ามแล้วยื่นศีรษะเข้าไปพูดกับหนูน้อยโจโจฉันพูดผิดไปเองใช่แล้วเขาอ่อนโยนจริงๆอ่อนโยนที่สุดแล้ว โจโจคำรามออกมาเบาๆก่อนที่จะสะบัดหน้าไปอีกทาง เธอโกรธแล้ว ฉันสำนึกผิดแล้วจริงๆเย่หลิงเฟิงพูดด้วยน้ำเสียงที่แผ่วเบาเอาไว้รอให้ฉันพบเขาอีกครั้งฉันจะขอโทษเขาดีไหม โจโจยังคงพูดอย่างไม่พอใจคุณลุงหัวเราะเยาะหนู เธอต้องการคำขอโทษด้วยเช่นกัน เย่หลิงเฟิงหุบยิ้มก่อนจะพูดขึ้นว่าได้เอาอย่างนี้ก็แล้วกันฉันขอโทษโจโจด้วยขอโทษนะเมื่อกี้นี้ฉันผิดไปแล้วเพื่อเป็นการไถ่โทษพรุ่งนี้ฉันจะให้คนส่งแม่น้ำทองคำมาให้หนูก็แล้วกันจะได้เอาไปวางคู่กับภูเขาทองคำชิ้นนั้น แม่น้ำทองคำ โจโจหูผึ่งขึ้นมาศีรษะเล็กๆของเธอค่อยๆหันไปทางเขาแต่แล้วเธอก็รีบมุดเข้าไปในอ้อมแขนของชินเลี่ยอีกครั้งไม่เอาเห็นหนูเป็นคนแบบนั้นหรืออย่างไรกัน สำหรับคำถามนี้เย่หลิงเฟิงมีคำตอบในใจอยู่แล้ว เขาพูดด้วยสีหน้าที่จริงจังว่าแน่นอนว่าไม่ใช่อยู่แล้วโจโจของเราเป็นคนดีมีมโนธรรมไม่มีทางถูกซื้อได้ด้วยภูเขาทองคำน้ำทองคำดอกไม้ทองคำหรือหญ้าทองคำอะไรพวกนั้นได้หรอก เขาเห็นว่าหูของหนูน้อยเริ่มขยับแล้ว เย่หลิงเฟิงกลั้นหัวเราะก่อนจะพูดต่อทั้งหมดเป็นความผิดของฉันเองเดิมทีมันเป็นชุดเดียวกันแต่ก่อนหน้านี้ฉันลืมเอามันให้หนูหนูเองก็รับมันไว้เถอะมิหากมันไม่ได้อยู่ด้วยกันมันคงจะไม่สวยอีกต่อไป โจโจพูดอย่างไม่เต็มใจก็ได้ถ้าอย่างนั้นก็ถือว่าหาเพื่อนให้กับภูเขาทองคำแล้วกัน แม้ว่าจะพูดออกไปแบบนั้นแต่หนูน้อยก็ยิ้มกว้างจนมุมปากแทบจะแตะถึงหูแล้ว อันหยาเองก็ยังอยากจะหัวเราะเช่นเดียวกัน ลูกสาวของเธอช่างน่ารักเสียจริง เหมือนกับเธอไม่มีผิด โจโจพลาออกจากอ้อมแขนของชินเลี่ยแล้วพูดพึมพำว่าคุณแม่ทำไมคุณแม่ถึงมาแต่งงานกับคุณลุงปากไม่ดีด้วยล่ะคะปากของเขาช่างหาเรื่องจริงๆหนูน้อยไม่พอใจมากที่แม่ของเธอไปชอบพ่อแบบนี้เสียได้ เมื่อได้ยินเช่นนั้นอัญญาก็หันไปมองเย่หลิงเฟิงเธอเม้มริมฝีปากและยิ้มก่อนจะพูดว่าก็เขาหล่อนี่นา นี่เป็นความจริงเช่นกันมิเช่นนั้นด้วยนิสัยลูกผู้ดีมีเงินขี้เก๊กไม่เอาการเอางานอย่างเขาในตอนนั้นจะมีใครชอบทั้งหมดนี้เป็นเพราะเขาหน้าตาดีทั้งนั้น เมื่อได้ยินคำพูดของผู้เป็นแม่โจโจก็หันไปมองเย่หลิงเฟิงครู่หนึ่งสุดท้ายหนูน้อยก็ถอนหายใจออกมาความหล่อมันกินไม่ได้สักหน่อยคุณแม่คุณแม่ยังเด็กเกินไปนะ ทั้งที่ถูกลูกสาวบ่นว่าเธอนั้นนิสัยเหมือนเด็กแต่เธอก็รู้สึกว่ามีความสุขมาก ฮ่าฮ่า อัญญามีความสุขมากยิ่งมองโจโจเธอก็ยิ่งรู้สึกชอบหนูน้อยมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆเย่หลิงเฟิงไม่ได้ปฏิเสธเขามองพวกเธออย่างหมดคำจะพูด ดูเหมือนว่าเขาจะถูกสร้างมาให้เจ็บปวดคนเดียวในโลกใบนี้ เฮ้อปวดใจชะมัด ฉินเลี่ยที่เอาแต่มองพวกเขามาโดยตลอดโดยไม่ได้พูดขัดจังหวะจู่ๆเขาก็ได้ถามขึ้นว่าภาพคนในโทรศัพท์ของนายเมื่อกี้นี้เขาคือใครกัน ผู้ชายคนนั้นให้ความรู้สึกเดียวกับเวลาที่เขามองเย่หลิงเฟิง เขาปรากฏตัวขึ้น โดยที่อัญญาและโจโจต่างก็เคยเจอเขาจึงทำให้ฉินเลี่ยรู้สึกว่ามันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เมื่อพูดถึงเรื่องนี้สีหน้าของเย่หลิงเฟิงก็ดูตึงเครียดมากยิ่งขึ้นเขาชื่อฉีโม่ส่วนข้อมูลที่มากกว่านั้นฉันเองก็ไม่อาจพูดได้นายไม่ต้องไปตรวจสอบเขาหรอกให้เป็นหน้าที่ของฉันเอง ฉินเลี่ยพยักหน้าเมื่อรู้ว่านี่คือบุคคลลึกลับอีกคนเขาจึงไม่ได้ถามอะไรมากนัก เขาถามเพียงแค่คำถามเดียวว่าพวกนายมีความแค้นต่อกันหรือเปล่า น่าจะไม่มีนะเย่หลิงเฟิงเองก็ไม่ค่อยมั่นใจเช่นกัน แต่ที่เขาแน่ใจได้ก็คือเขาไม่รู้จักฉีโม่แต่ฉีโม่เคยโจมตีเขาสองครั้งแล้วซึ่งเห็นได้ชัดว่าเป้าหมายของอีกฝ่ายคือตัวเขา น่าจะฉินเลี่ยขมวดคิ้วแน่นยิ่งขึ้นทันใดนั้นแววตาของเขาก็ดูเฉียบคมขึ้นมาฉันเคยบอกเอาไว้แล้วว่าถ้าหากโจโจต้องเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องที่เสี่ยงอันตรายของนายฉันจะต่อสู้เพื่อตระกูลฉินและนายจะไม่ได้เห็นโจโจอีกต่อไป บรรยากาศภายในห้องนั่งเล่นเงียบลงทันที คุณย่าฉินและคุณปู่ฉินมองหน้ากันทั้งสองไม่รู้ว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้น ทว่าพอฉินสวี่ได้ยินชื่อนี้แววตาของเขาก็เผยให้เห็นถึงความตื่นตกใจแต่ในไม่ช้าเขาก็สามารถเก็บซ่อนสายตานั้นเอาไว้ได้เพียงแต่มือที่วางอยู่ข้างลำตัวนั้นดูเกร็งขึ้นมาเล็กน้อย ทำไมถึงได้ไปเกี่ยวข้องกับพวกนายพลระดับบิ๊กได้ล่ะ เรื่องราวเริ่มซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆและไม่รู้ว่าเป็นเรื่องดีหรือเรื่องร้ายกันแน่ เมื่อเย่หลิงเฟิงได้ยินคำพูดนี้ใบหน้าของเขาก็เคร่งขรึมขึ้นทันที มีเพียงโจโจเท่านั้นที่มองไปรอบๆด้วยใบหน้าที่ว่างเปล่าแต่สุดท้ายหนูน้อยก็มองไปที่ใบหน้าที่เย็นชาของฉินเลี่ยจากนั้นมือที่ดูเจ้าเนื้อของเธอก็จับไปที่ที่ใบหน้าของเขาอย่างอ่อนโยนในขณะที่ใบหน้าที่นุ่มฟูของเธอก็ยื่นเข้าไปถูไถใบหน้าของเขาเช่นกันไม่เป็นไรค่ะคุณพ่อหนูไม่คิดที่จะรับคุณลุงปากไม่ดีเป็นพ่ออยู่แล้ว เย่หลิงเฟิง เขารู้สึกราวกับว่ามีน้ำเย็นๆสาดเข้ามาภายในใจของเขา